มาครับพี่น้อง ลาบครับ โอ้ โอ้ย เนื้อ 3 กิโล โอ้ย จั่งใดสิกินเบิด น่ากินไหมครับ ลาบเนื้อใส่เลือดนะครับ อร่อย อร่อย โอเค จ๊ะเอ๋ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย มื้อนี้แนวแซ่บๆ มาฝากพี่น้อง นี่ ลาบเนื้อ 3 กิโล <laughs> เนื้อ 3 กิโลพี่น้อง อันนี้ผักส่ำเห็นนี่แหละ มาพี่น้องแซ่บๆ นำกัน ข้าวเหนียวเนาะ ติบบักใหญ่ แต่ว่าไขออกมีถุงเดียว <laughs> สำเร็จ กล่องบักใหญ่ไขออกมีถุงเดียว <laughs> มาพี่น้อง แซ่บๆ เนาะ เลือดลอย โอ้ นี่ตับหวานพี่น้อง
แซ่บปะ
มาครับ มีผักด้วย อันนี้มะเขือ อร่อยครับ เห็นมาเนาะ อร่อย มา
อร่อยไหม
อร่อย ผมมันทำ ผู้ใดมักขมก็ใส่หลายอยู่นี่ โอ้ ตับหวาน ลาบเลือด ตับหวาน ขมๆ ขมนำตับหวาน ขมก็หวาน <laughs> ขมดี ตับนี่หวาน
กินหมดถ้วย อ้วน อ้วนแน่
โอ้ โอเคพี่น้อง เหลืออย่างนั้น <laughs> ขอบคุณหลายครับ โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ